พระองค์เจ้าข้าที่จะพบพระเจ้าขอพระองค์ทรงแตะต้องหัวใจเราทุกๆดวง พระองค์เจ้าข้าในแต่ละวันที่เราได้ทำงานได้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั้นแต่ขอพระองค์ทรงสถิตกับเรานำพาเรานำย่างเท้าของเรา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องถ้าที่อยู่ข้างนอกก็ให้เข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้าที่เราจะกลับมาเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ ติดสนิทกับพระองค์ที่เรามีเรื่องใดก็ให้เราที่จะ มอบให้กับพระเจ้าร้องทูลขอต่อพระองค์และขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ ฟังคำอธิษฐานของเราและขอพระองค์ทรงอยู่กับเราสถิตอยู่กับเราแตะต้องสัมผัสหัวใจและจิตวิญญาณของเราให้จิตวิญญาณของเราที่จะได้ สัมผัสกับพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์ก็สัมผัสกับชีวิตของเรา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องให้เราที่จะจดจ่อต่อพระเจ้าให้เราจดจ่อที่เบื้องบนให้เราจดจ่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราจดจ่อที่พระบิดาของเราเพียงองค์เดียวเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดในชีวิตของเรา ฮาเลลูยาให้เราที่อธิษฐานกับพระองค์อธิษฐานในทุกๆเรื่องที่เรามีอธิษฐาน ขอทุกเรื่องและขอพระองค์ทรงฟังและขอพระองค์ทรงเมตตาในชีวิตของเราเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์และร้องทูลต่อพระองค์ในทุกเรื่อง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ทรงกำทุกสิ่งในพระหัตถ์ของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าในทุกสิ่งในโลกนี้ที่เกิดขึ้นมาก็พระวาทะของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของมนุษย์โลกพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของปวงชนพระบิดาเจ้าข้าในทุกชีวิตพระองค์เจ้าข้าตั้งแต่บรรพบุรุษพระองค์เจ้าข้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตของคนผู้ทรงนำมนุษย์ทุกคนและผู้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระบิดาเจ้าข้าและทุกคนพระองค์เจ้าข้าแต่พระเจ้าทรงให้อิสระให้เสรีภาพแก่เขาพระองค์เจ้าข้าแต่บางคนก็ได้หันหลังกับพระเจ้าและบางคนก็ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเขาทุกชนชาติพระบิดาเจ้าข้าแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้เข้าใจพระองค์เจ้าข้าได้บังเกิดใหม่ๆใน ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงมาเพื่อเรียกเราเพื่อให้เรากลับใจและเพื่อให้เราที่จะคืนดีกับพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามานี้พระองค์เจ้าข้าเพราะความรักของพระองค์พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนและพระองค์ทรงเลือกข้าพระองค์เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์จะมาเพื่อนมัสการพระองค์ข้าพระองค์จะมาเพื่อสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและยกย่องพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงสถิตกับเราทุกคนขอให้หัวใจของเราที่เข้ามานี้พระองค์เจ้าข้าที่จะได้พบพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเพราะความหวังและความคาดหวังของข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าเพื่อจะได้พบพระเจ้าและขอพระองค์ทรง สัมผัสเราพระองค์เจ้าข้าสำแดงพระองค์เจ้าข้าในความรักมั่นคงของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพระองค์เพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเมื่อข้าพระองค์ไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอให้แผ่นดินของพระองค์จะอยู่ที่นั่นพระบิดาเจ้าข้าขอข่าวประเสริฐของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวพระองค์เจ้าข้าขอข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นจะหลั่งไหลออกไปพระองค์เจ้าข้าให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกครัวเรือนที่จะเห็นพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอการทำงานของพระองค์นั้นขับเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าและขอให้เกิดผลพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าเพื่อมนุษย์ทุกคนพระองค์เจ้าข้าเพื่อเพื่อนบ้านของข้าพระองค์และชุมชนที่ข้าพระองค์อยู่นั่นที่เขาจะได้รู้จักกับพระเจ้าที่เขาจะกลับใจและที่เขาจะคืนดีกับพระองค์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ไว้ในฝ่าของพระองค์และขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอธิษฐาน อาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อกำลังของเราในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองและชูใจชูกำลังชูชีวิตเราที่เราจะมีกำลังที่จะเดินต่อไปกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราให้เราอธิษฐานขอกับพระองค์ขอพระองค์ทรงฟัง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์เข้ามาก็ด้วยความถ่อมใจและยำเกรงพระเจ้าข้าพระองค์เข้ามาเพื่อคาดหวังที่จะพบพระองค์ข้าพระองค์เข้ามาเพื่อจะได้รู้จักกับพระองค์และติดสนิทกับพระองค์ในความแน่นแฟ้นที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์และในเช้านี้ข้าพระองค์เข้ามาขอพระองค์ทรงประทานกำลังประทานเรี่ยวแรงให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าใน6 วันที่ผ่านมาพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนและอยู่ในเพื่อนบ้านที่เราอยู่นั้นพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงประทานกำลังให้กับเราพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการทำงานก็ขอให้ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าในเช้านี้และขอการเจิมที่มาจากพระเจ้าขอให้ชีวิตของเราที่จะสดใหม่ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าและในเช้านี้ที่เราจะได้พบกับพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงประทานความเชื่อให้กับเราพระองค์เจ้าข้าให้เราทั้งหลายที่จะมีความเชื่อและความหวังใจอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เราทั้งหลายที่จะมีความรักเหมือนที่พระองค์ทรงรักเราพระองค์เจ้าข้าให้ความรักของเราที่จะรักกับเพื่อนบ้านพระบิดาเจ้าข้าและให้มี ความให้อภัยซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าข้าและขอให้เพื่อนบ้านของเรานั้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเห็นแสงสว่างในชีวิตในครอบครัวของข้าพระองค์และทุกคนที่อยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอยู่กับเราทุกคนและขอพระสง่าราศีของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเราทุกๆคนได้เถิดพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าในเช้านี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าข้าพระองค์ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าแม้การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาพระองค์เจ้าข้าแม้ผู้ที่ เหน็ดเหนื่อยพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ประทานกำลังให้กับเขาพระบิดาเจ้าและผู้ที่ไม่ได้มาพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าในวันนี้พระองค์เจ้าข้าแม้ว่าวันนี้อาจจะมีการเลือกตั้งพระองค์เจ้าข้าในหมู่บ้านในชุมชนพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้พี่น้องทุกคนที่จะ นึกถึงพระเจ้าแล้วก็มาหาพระเจ้าหรือว่าผู้ที่ได้ลงคะแนนแล้วก็ขอให้เขาได้ทิ้งคะแนนแล้วก็กลับมาแล้วก็มาหาพระเจ้าก่อนหรือผู้ที่ยังไม่ได้ไปทิ้งคะแนนก็ขอให้เขาที่จะ พบกับพระเจ้าก่อนแล้วค่อยกลับไปหาพระเจ้าค่อยกลับไปให้คะแนนเขาก็ได้แต่ขอให้เราทั้งหลายที่จะมีหัวใจที่อยู่กับพระเจ้าในเช้านี้ทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองอวยพรเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเล้าจิตเล้าใจเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาลึกถึงพระเจ้าให้เขาวางปัญหาวางภาระวางหน้าที่การงานและวางแกะเขาไว้ก่อนเพื่อเขาจะมาหาพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าแม้เขาจะอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำพาเขาให้เขามียวดยานพาหนะมาถึงคริสตจักรของพระองค์เพื่อมาถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อพระองค์จะได้รับเกียรติผ่านชีวิตพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้า อธิษฐานฝากมอบและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานเผื่อเหตุการณ์บ้านเมืองเพราะว่า ทุกจังหวัดเนาะทั่วประเทศปีนี้เขามีการเลือกตั้งอบต.ก็เลยจะอธิษฐานเผื่อประเทศชาติเผื่ออบต.เผื่อทุกคนที่เขาได้เข้าไปในหน้าที่นี้ก็ขอให้เขาเป็นผู้ที่มีความสัตย์ซื่อที่เขาตั้งใจที่จะไปเป็นนั้นแต่ให้หัวใจของเขาหรือว่าเขาจะ ไปลงเพื่อเหตุการณ์ใดแต่ขอพระเจ้าทรงสัมผัสเขาแล้วก็ให้เขามี หัวใจที่จะ มีหน้าที่ ในรับการหน้าที่ของเขาที่เขาได้รับอย่างสัตย์ซื่อ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกจะอธิษฐานเผื่อเหตุการณ์บ้านเมืองพระองค์เจ้าข้าจากผู้นำพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศระดับท้องถิ่นพระองค์เจ้าข้าระดับอำเภอจังหวัดไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านหรือชุมชนพระองค์เจ้าข้าถ้าระดับประเทศพระองค์เจ้าข้าก็เป็นนายกรัฐมนตรีพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะ มี ความสัตย์ซื่อและมีความรักพระองค์เจ้าข้าต่อประชากรพระองค์เจ้าข้าต่อประชาชนทั่วประเทศพระองค์เจ้าข้าที่ให้เขามีความคิดพระองค์เจ้าข้าที่จะพัฒนาประเทศชาติพระองค์เจ้าข้าให้ไปได้รอดปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่มีการ แตกพรรคแตกพวกพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้ สิ่งนั้นพระองค์เจ้าข้านั้น ให้เขาที่จะจับมือกันพระองค์เจ้าข้าทุกหัวเมืองพระองค์เจ้าข้าทุกชุมชนพระองค์เจ้าข้าให้มาในทางที่ดีพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรอยู่เหนือประเทศไทยขอพระองค์ทรงอยู่เหนือประเทศไทยและอวยพรทุกหัวเมืองด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าและแม้ว่าในชุมชนพระองค์เจ้าข้าในหมู่บ้านตอนนี้พระองค์เจ้าข้าที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าอบต.ไม่ว่าจะเป็น นายกอบต.ไม่ว่าจะเป็นอบต.ในหมู่บ้านพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นคนใดที่เขาได้เข้าไปนั่งตำแหน่งนั้นพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอยู่เหนือประเทศไทยนี้พระองค์เจ้าข้าอยู่เหนือในคนกลุ่มนี้พระองค์เจ้าข้าอยู่เหนือเขาพระองค์เจ้าข้าอวยพรเขาพระองค์เจ้าข้าขอให้เขามีความสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าในหน้าที่การงานของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเห็นประชาชนพระองค์เจ้าข้าก็จะเห็นเพื่อนบ้านที่ มาอันดับหนึ่งพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะไปแก้ไขพระองค์เจ้าข้าในสิ่งที่บกพร่องพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำพาพระองค์เจ้าข้าอวยพรผู้ที่สัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้เดินไปพระองค์เจ้าข้าอย่างปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงรู้ว่าถ้าคนไหนพระองค์เจ้าข้าที่เข้าไปเพื่อจะกอบโกยพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงตัดเส้นทางเขาพระองค์เจ้าข้าเอาผู้ที่มีความสัตย์ซื่อเข้าไปเถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะไปพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาประเทศชาติให้ได้ไปในทางที่ดีพระองค์เจ้าข้าเพื่อประชากรชาวไทยของเราพระองค์เจ้าข้าจะได้อยู่เย็นเป็นสุขพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาเพื่อเศรษฐกิจที่จะดีขึ้นพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากหมู่บ้านขอชุมชนทางประเทศไทยไว้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้าประชากรไทยพระองค์เจ้าข้าเมื่อในตอนนี้พระองค์เจ้าข้ามีคนที่ยากจนเกิดขึ้นมากมายพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรง เปลี่ยนพระองค์เจ้าข้า เปลี่ยนประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าเปลี่ยนไม้ผัดพระองค์เจ้าข้าขอให้ไปในทิศทางที่ดีด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในผัดของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้ติดตามกับพระเจ้ามา ทุกคนที่เดินทางที่เดินติดตามพระเจ้าก็มาหลายปีเนาะพระเจ้าก็อวยพรในชีวิตของเราให้เราที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกเรื่องสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกระลึกถึงความรักความเมตตาความดูแลความเอาใจใส่ที่มาจากพระองค์ในแต่ละวันพระองค์เจ้าข้าในทุกลมหายใจเข้าออกของข้าพระองค์พระองค์ทรงมองดูพระบิดาเจ้าข้าแม้ข้าพระองค์นอนหลับแต่พระองค์ก็ทรงปกป้องคุ้มครองชีวิตของข้าพระองค์ให้ในอยู่ในรอดปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระองค์ในอ้อมกอดของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ ตื่นขึ้นมาก็ยังมีชีวิตอยู่ พระบิดาเจ้าข้าและขอบพระคุณพระเจ้า ตื่นขึ้นมาลูกยังมีปีกท้องก็ขอบคุณพระเจ้า ในการอวยพรการจัดสรรจัดเตรียมในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าและขอบพระคุณพระองค์ที่เรายังมีกันและกันอยู่เสมอพระบิดาเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าในทุกเรื่องในทุกกรณีพระองค์เจ้าข้าสำหรับพระพรพระองค์เจ้าข้าพืชสวนไร่นาฟ้าฝนที่ดีพระองค์เจ้าข้าในการเก็บเกี่ยวผลผลิต พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรในปีนี้พระองค์เจ้าข้าที่เรามีผลผลิตที่มากมายที่พระองค์ทรงให้เรามี เพื่อเราจะได้มีกินและไม่อดอยากพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาและขอบพระคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูอาเมน และอธิษฐานต่อมาอธิษฐานที่เราจะนมัสการพระเจ้าในการอวยพรในการที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราอวยพรสุขภาพร่างกายของเรา ให้เรามีกำลังมีเรี่ยวแรงที่ได้มาที่คริสตจักรของพระเจ้า เพื่อเราจะมานมัสการพระเจ้านั้นก็ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรา ที่เราจะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเพียงองค์เดียวว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ในชีวิตของเรา และพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ และพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของชนชาติของเราทุกคน พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติเถิดพระองค์เจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นการเรียนพระคัมภีร์ พระองค์เจ้าข้ารับอาหารฝ่ายวิญญาณก็ขอพระเจ้าทรงนำผู้นำของเราพระองค์เจ้าข้าขอให้ทุกคำพูดพระองค์เจ้าข้าที่พูดออกมานั้นพระองค์เจ้าข้าเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้า เป็นพระราชดำรัสของพระองค์ เพื่อให้จิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าข้าที่จะเติบโตในทางของพระเจ้า ที่เราจะใช้ชีวิตพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่ตกออกจากกรอบหรือออกจากทางของพระองค์ แต่เราจะอยู่ในกรอบที่พระองค์ทรงวางไว้ เพื่อเราจะไม่ขาดพระพรในเรื่องใด พระบิดาเจ้าข้าเพื่อพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเรา เพื่อเราจะไม่ตกอยู่ในกับดักของมารเพื่อเราจะไม่ตกหลุมพรางพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ในการเล่าเรียนพระองค์เจ้าข้าพระคัมภีร์ในทุกตอนนั้นพระองค์เจ้าข้าเพื่อเราจะใช้เป็นอุปกรณ์เป็นยุทธุปกรณ์หรือเป็นอาวุธ พระองค์เจ้าข้าที่จะต่อสู้กับพญามารพระองค์เจ้าข้าในฝ่ายจิตวิญญาณ พระบิดาเจ้าข้าเพื่อจิตวิญญาณของเราจะเข้มแข็งและเติบโตในทางของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียว อาเมน